สวัสดีครับมาพบกับตาโนไทม์เหมือนเดิมเลยครับในช่องทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับมีไลฟ์สดนะครับในเวลา 15 นาฬิกานะครับผ่านช่องทาง TikTok นะครับที่ชื่อช่องว่าตามนี้นะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ฟุตบอลนะครับเยอะมากๆนะครับแม้ว่าจะเป็นวันอังคารก็ตามนะครับฟุตบอลยูโรเนี่ยโอ้โหมาเต็มระบบเลยนะครับหรือจะเป็นอย่างกระชับมิตรทีมชาตินะครับฟุตบอลเยอะ แอฟริกันเนชั่นคัพอีกนะครับโอ้ฟุตบอลวันนี้มากันเต็มระบบสารระบบฟุตบอลวันนี้กลับมาเหมือนเดิมเลยวันอังคารบอลเยอะนะครับส่วนใครนะครับยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวนะครับกลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดนะครับต้อนรับอยู่นะครับใครสนใจเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับทางเข้าร่วมครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ หนึ่งทีมนะครับอยากให้ไปเชียร์กันนะครับไปที่ศึกฟุตบอลยูโรนะครับเป็นทางด้านนอร์เวย์นะครับจะเจอกับทางด้านอย่างไซปรัสนะครับอันดับ ในกรุ๊ปนะยังอยู่อันดับ4กับอันดับ5ใช่ไหมนะครับอันดับยังไม่ได้ต่างกันมากนะครับสำหรับ2อันดับนี้นะครับไปดูฟอร์มของนอร์เวย์หน่อยเกมที่แล้วเนี่ยเหมือนจะดีนะครับนำไปก่อนแต่โดนสกอตแลนด์รัว2ลูกเลยนะครับก็จบเกมเป็นสกอตแลนด์ที่ชนะนอร์เวย์ไปได้นะครับ2-1ส่วนฝั่งไซปรัสนะครับก็ แพ้จอร์เจียมาสกอร์เดียวกันเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ5เกมหลังของนอร์เวย์นะครับผลงานถือว่าไม่ดีเลยนะครับชนะไป1เกมนะครับเสมอไป2นะครับและแพ้ไป2เกมเลยทีเดียวส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างไซปรัสนะครับผลงานเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่1เกมเท่านั้นนะครับผลงานใกล้เคียงกับทางด้านนอร์เวย์เลยด้วยซ้ำไปดูขุมกำลังผู้เล่นหน่อยนะครับสำหรับนอร์เวย์นะครับก็แน่นอนแหละตัวแบกเลยนะครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับเกมที่แล้วถ้าไม่ได้จุดโทษก็คงยิงไม่ได้หรอกอเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับโมฮัมเหม็ดเอนูนุสซี่นะครับนี่คือตัวผู้เล่นของทางด้านอย่างนอร์เวย์นะครับส่วนฝั่งไซปรัสนะครับก็จะใช้ทางด้านโยอันนิสปิตาร์นะครับแล้วก็ลอยซอสลอยซูนะครับลงมาจากการเกมบุกให้กับฝั่งไซปรัสนะครับเอาจริงๆนะถ้าภาพรวมดูจากที่ผมมองนะครับก็มองถ้าเป็นเทียบปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยเอาแหละตัวผู้เล่นของนอร์เวย์นะครับก็ยุโรปทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็หลายๆลีกเลยนะครับที่โลดแล่นอยู่นะครับถ้าเทียบปอนด์ต่อปอนด์ก็ยังมองว่านอร์เวย์เนี่ยโอเคแหละนะครับเหนือกว่านะครับแต่ rate เนี่ยเปิดมาแพงเหลือเกินนะครับเปิดมาที่2ช่วงตัวกว่าๆด้วยซ้ำนะครับโอ้โหเป็น rate ที่ค่อนข้างแพงไซปรัสนะครับเกมที่แล้วถ้าได้ดูนะครับเล่นกับจอร์เจียได้ดีมากๆนะครับผมขอ มองถ้าเบียดกัน90นาทีแล้วนะครับตามโอเวอร์ไทม์นะครับขอมองไปที่ไซปรัสนะครับน่าจะไม่แพ้แต้มต่อที่นอร์เวย์เปิดมานะครับขอเลือกความน่าจะเป็นนะครับไปที่ไซปรัสครับ